เอาละครับมาเปิดตัวกันนะครับที่ตรงบริเวณด้านหลังกันบ้างนะครับเราเจอกันทุกๆคลิปเราจะเจอกันบริเวณด้านหน้ารถตลอดแต่ว่าวันนี้ครับนะหลายๆคนที่กำลังมองหารถยนต์กระบะที่ตอบโจทย์ด้านการใช้งานนะฮะและทำวันหยุดของคุณให้คุ้มค่าที่สุดนะครับเพราะว่ากิจกรรมสมัยนี้ที่เขาฮิตฮอตกันมากคือการออกนอกสถานที่ไปทำงานการแคมปิ้งหรือว่าการใช้งานในด้านอเนกประสงค์ต่างๆเจ้า Ford Ranger Next Generation นะครับทุกๆรุ่นนะได้ทำนะเพื่อตอบโจทย์การใช้งานอย่างแท้จริงนะและสำหรับเจ้ารถคันนี้ที่ผมยืนอยู่นั้นก็คือเจ้า Ford Ranger Wildtrak ขับเคลื่อน 2 ล้อเกียร์ 6 สปีดนะครับราคา 149,000 บาท ฟังไม่ผิดครับ 149,000 บาทครับเป็นราคาที่แบบเหมาะสมแล้วก็คุ้มค่ามากๆสำหรับกระบะ Ranger Next Generation ตัวใหม่นี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูครับในแง่ของการใช้งานมันมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดฝาท้ายก่อนเลย ว้า ฝาท้ายเป็นแบบผ่อนแรงซะด้วยคุณสุภาพสตรีก็ขับได้นะครับโอเคเดี๋ยววันหยุดของคุณครับคุณอาจจะมี activity มีกิจกรรมที่จะทำในวันหยุดของคุณอย่างคุ้มค่านะครับอันดับแรกเลยเรามาดูครับว่าสามารถทำอะไรได้บ้าง สำหรับนะครับนะ ชายหนุ่มนะฮะที่นะถนัดในเรื่องของงานไม้นะครับหรือว่างานต่างๆที่จะต้องทำนอกสถานที่หรือว่าตามไซต์งานนะครับนะหรือว่าบางคนนะฮะต้องเข้าไปที่ไซต์งานนะฮะดูเรื่องของงานก่อสร้างกลางแผนอะไรอย่างนี้นะครับกระบะอย่างเงี้ยมันอาจจะดูไม่เหมาะกับการทำงานสักเท่าไหร่เนาะฉะนั้นแล้วเนี่ยครับการใช้งานด้านอเนกประสงค์ตอบโจทย์คุณแล้วสำหรับกระบะคันนี้ครับ เราวางบอร์ดไปสักหนึ่งแผ่นครับนะฮะตรงนี้นะฮะเพื่อเอาไว้ใช้งานและที่สำคัญครับ เรามีตัวแคลมหนีบนะครับผมตัวนี้เราจะมีช่องเจาะมาจากโรงงานแล้วตรงบริเวณท้ายกระบะนะครับเราสามารถเอาไว้ยึดบอร์ดนะครับนะตรงนี้ ได้ครับ นี่ฮะให้แน่นหนาเนาะ คนใช้เองอาจจะยังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะ <laughs> นะครับอ่ะโอเคหนึ่งฝั่งเสร็จเรียบร้อย นะครับแล้วก็ตรงนี้ครับ อีกหนึ่งฝั่งเสร็จเรียบร้อยครับ ตัวนี้ครับเราสามารถใช้งานกับแผ่นบอร์ดไม้ต่างๆได้นะครับนะในแง่ของการทำอาหารก็ได้นะสำหรับแคมปิ้งนะครับนะหม้อไหกระมังเรามีครบฮะนี่ครับ นี่ นะมีเตาปิกนิกสักหน่อยนะเราสามารถทำอาหารตรงบริเวณด้านท้ายนี้ได้เลยหรือว่าถ้าสมมติว่ายามค่ำคืนนะครับไฟเริ่มจะไม่มีแล้วเรามีช่องต่อไฟอีก2จุดครับสำหรับเจ้า Wildtrak นะครับนะก็จะมีนะครับรูปลั๊กไฟ230 โวลต์นะครับมีช่อง power outlet นะครับสามารถต่อเพิ่มเติมออกมาได้และที่สำคัญครับ เรื่องการติดต่องานเราก็จะไม่พลาดอย่างแน่นอนครับ เราก็จะมีนะครับช่องเสียบเอาไว้ต่อโน้ตบุ๊กครับสามารถทำงานได้นะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนนะครับนะตอนนี้ไม่ต้องกังวลเรื่องแบตหมดอีกนะครับนะในการใช้งานสามารถชาร์จตรงนี้ก็ได้หรือว่าชาร์จไว้ในรถก็ได้นะครับผมหรือว่าต้องการจะชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็สามารถชาร์จได้เช่นเดียวกันครับนะตรงบริเวณช่องนี้นะครับต้องเป็นขาแบนนะเสียบเข้าไปได้แล้วก็รองรับนะครับตัว3ขาตรงนี้ด้วย สะดวกสบายทุกอย่างครับสำหรับการใช้งานเจ้า Ford Ranger Wildtrak คันนี้นะครับ นะฮะ Ford Ranger Wildtrak มีทั้งหมด4 รุ่นด้วยกันนะครับผมนะรุ่นแรกนะครับจะเป็นรุ่นเกียร์ธรรมดา6 สปีดนะจะเริ่มต้นที่ราคา 999,000 บาทครับและรุ่นนี้เลยครับผมเป็นรุ่นเริ่มต้นของเกียร์ออโต้นะครับในรุ่น Wildtrak นะครับราคา 149,000 บาท ขยับขึ้นไปอีกหน่อยครับเป็นเครื่องยนต์ไบเทอร์โบนะครับขับเคลื่อน2ล้อราคา 1,159,000 บาทและรุ่นท็อปสุดครับนะขับเคลื่อน4ล้อไบเทอร์โบตอบโจทย์นะครับทุกสภาพพื้นที่การใช้งานนะครับราคา 1,299,000 บาทครับ ถ้าไม่อยากจะพลาดนะในส่วนของการใช้งานนะครับหรือว่าความคุ้มค่าของกระบะนะครับที่น่าจะตอบโจทย์ที่สุดแล้วในยุคนี้นะครับนะยังไงก็นะครับรับเจ้า Wildtrak นะครับนะไปพิจารณาด้วยครับแล้วก็พบกับโปรโมชั่นดีๆกับผมเช่นเดิมครับ 0946681542 ครับเซลล์ตามยินดีบริการครับผมขอบพระคุณครับ